ไม่อยากว่ากับผู้ใหญ่แทนว่าเลิกกันนะมันเป็นแนวนั้นอันนี้คือว่าเขาเลิกเขาก็บว่าวเจองเขาเลิกได้เขาว่าวเจงคือเมียเขามาเขาก็บว่าวเจงมีเพื่อยยังไงเราไม่เลนอยากถามไทยกับเราพี่น้องว่าเราด่าเชียรังไงเนาะบ่าวซิงเราเชอยู่หรือว่าเราเชไปแบบว่าเรีร้อนเนาะอยากถามเบื้องล่างพี่น้องหนุ่มบ่าวซิงนี่หลายคนสงสัยว่ามีมือที่สามอาจัรยเนาะทุกคน แต่ว่าน,นี่จากมื้อที่สองที่สามเนาะอัดฟอ้างเนาะทไทยฮูบมานอ่ะจนเห็นพุดแหละเนาะไปโซลาเซลล์นะ,นะพี่น้องไอ้น้ำถุงอองแล้วนะน้ำถุงกระสอบเปะแล้วนะเห็นเราใส่นั่นไปเนาะฮุบไปดุงตุงนั่งนเนาะเราเอาไปขายกลัวกินได้หลายท่านกลัวเราเอาไปขาย <ๆ S 2> พี่น้องเนาะเอาไปขายเอาไปขายแล้วไปซื่อ,อม็ดน้อยแหละเนาะไว้จนจ้ะเดี๋ยวคน โอเคพี kind of land, mm ่น hmm. no? ้องเนาะฮะเปิดภาพขึ رة, ้นมาบาทที่นี่พี่น้องเลยก็ยังอยู่ทางด้านเทียนซานเนาะของเบาสวนเนาะพอลูกห้าพี่น้องเลยฮะมาเบิ่งบัดที่นี่เนาะทางเอ่อนี่เพิ่นกำลังต้นเฮต้นท้ายเนาะไหวยันทั้งลูกเพิ่นขึ้นหยียบเล่นยันมันเจินพี่น้องเลยเนาะยันมันเจินมันเป็ดเล็ดเป็ดป้าดทั้งอื่นแหละเนาะเนาะพี่น้องเลยเลย กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง FC กันเบิสู่คสู่คนพี่น้องเนาะจงได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ่เวบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีนคลิปเนาะอ่าตพี่น้องเอ้ยแดลีพี่น้องเาเบิห่มหาเงาซะก่อนเนาะอ่าตพี่น้อง ะเนาะาเมื่อวานนี้กับทางทีมงานเนาะก็ไปหาทางเบาสิงพี่น้องเอ้ยทางเบาสิงเพิ่นเนาะเมื่อวานนี้ก็เลยได้มาหาทางเบาสวนพี่น้องเนาะทางเบาสวนก็คือว่าวแหละเนาะข้าวดีถล่มทลายคือว่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางเบาสวนข้าวดีถล่มทลายพี่น้องเอ้ยหาทางเบาสิงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้กับเรื่องเปลี่ยน สู่เนาะเปลี่ยนสู่เปลี่ยนกุญแจเนาะล็อกบ้านล็อกเกื่อนพี่น้องเอ้ยกระไรคนกะมินมากกระไรพี่น้องเนาะเกี่ยวกับการเปลี่ยนลูกกุญแจบ้านเฮือนเบาสิงเนาะเรื่องเฮือนเบาสิงหลายคนเพิ่นก็ว่าเนาะตัวที่เข้าไขเบิ่งตัดเบิ่งบ่ผิเดื้อวซันพี่น้องเอ้ยจะว่ามาเอะใจอย่างหนึ่งวสันเนาะพี่น้องเนาะมาเอะใจอย่างหนึ่ง เปลี่ยนลูกกุญแจเราแล้วแต่เราสิไปอยู่ไซว่าสันเนาะเราสิขึ้นอยูเทียนยู่ซานได้โบว่าสันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือว่าแหละเนาะอ่าถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเรามาเราอยากขึ้นเทือนคือให้ทางสร้างเนาะโตมาทางบ่อเสรงเนาก็สิไปเปิดให้อันนี้คือบดบังคับเนาะอยากให้เรามาเลยอยากพบอยากเจอตัวเราอยากว่าอยากว่ากับเราพี่น้องเอ้ยเนาะทางไดคือว่าพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะทีอ่าคำสี่เนะเนาะว่าสันซะคำแนะนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตัวใดมันถึกมันปิดเราก็จังใจพิจารณาเนาะสามารถมิน้องบอกได้พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าทีนี้นี่นี่แหละเนาะปัวจักเมียพี่น้องเลยพากันทนไอ้เฮทอนไายป้องเฮป้องไายไปอยู่เนาะไะพี่น้องเลยเนาะงัวน้อยเบาสวนเพิ่นยังวิคูเลยนี่เนาะไปู้เดียวไผู้เดียวามอะไรสิบโมงมันไป อืมอ่ะเดเริ่มป้องเริ่มต้มตนไว้เนาะยันเด็กน้อยเล่นอืมอ่ะเห็ดกระคักเด้อเอาคักเด้อเจินนี่ก็โอ้ยเนาะว่าเด็กน้อยกับของแหกงของใช้นี่มักขึ้นอย่างนี้มักมักเย็นอืมที่นี่แม่แม่เขาสนใจ หนุนี่ยวมัมัมมกมัลืนชายโอยเตืดเตืดเตือเลยนี่นะเ้เอาคักเก,ก็บไว้คักตกดียาแน่นๆ <c oughs> สร้างเพื่อนนี่มือใดด้จะม,มาลงมือนี่เนาะแต่ผู้นี่นอนคือตื่นไวแท้นนิไนอนซ้ำไปนอนซ้ำ เออเ้าอะยังูมาเำลุงมาเบิ่งอันนี้บ่อนลอมาสุนยังคนกับสนัให้วาคนหยังมีตะปูเก็บขักเก็บเน่แท้เหมือนือจะก้อนนีบ่อี่เมือนนับมันจเมือนนับกอนหินยักเมือนนบอน เก็บจัดแล้วก็ได้เนาะเฮียสาสะไปรอพี่น้องเลยเบอรสไีหาฉันยานบ่อยู่นี่เว้ยชาวบอลเก่าอยู่นี่ติที่เขาลงเพือบนนี่บ่เพื่อเทนี้แหลโอ้ันยันนะห้าเราดใหญ่กับไปกลับมาอยู่เถอยพวกถอยบอลเล กันันให้เราข้ามมันยวรมันเจื๋นเนาะ,ะ,ะยันมันเจืนเฮ้ากันเย็บไปกินไส้แฮะจับมาเวียนตอกลากไว้เหีบบ่เจือนแล้วมัเนเห็ีปไปแล้วแหละมันเป็นของเจ้าเอ้ยนี่นเพืนเนอ่อปูนปูนที่เจ<ม>้ากว่าปูนนี่ชิปบ่ คูนสิบห้าสอบสิบห้าสอบโดยเล็กกสีสาสิบเซนทั้งตัวน่อยทั้งปัวใหญ่สามสิบเซนสามสิบสองสามสิบสอทั้งสามสิงสามสิบเซนสามสิบเอ็ดทั้งลวดอะคงใหญ่คงหนึ่งนิบร้อยได้ปูนขั้นคือปนตกไง เพราะว่าน uh, ี wow. ่ถ okay? ึงน wow. ้ำถึงอย่างเมนเรียบร้อยเลยนี่เดม่แข็งไว้เมนหดนาะเป็นเล็กเป็นยังน้ำมันเดดปนเอ้ยเล้กนี่เนาะเปอกเล็กปกยังหุยทองอย่างนีอะที่คันที่ย่งเนาะ cơn nó khác lạ khác lạ bạn này uhm. thừa hơn thì cái giùn này là phi nó còn gì nữa thì cũng phải nhặt nó, cũng phải thì để giựt mày để phi nông nó sau khi nó nó mới choi giùn bớt nó bạn sau nền นี่ก็ถือวยังนี่อยู่เรืองเนาะยังคือเก่าว่าคันเพิ่นนั่นเพิ่นสิทุได้เียนใหม่เกิดให้พี่น้องเนาะหรือทุได้เียนได้ย้ายใหม่คือกันเนาะต้องเกต้องเบิ่งแลพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามันเป็นไดเนาะมันมันก็สร้างเพิ่นเพิ่นจัดการงดอกเนาะบางเทื่อบางทีห่วยเบิ่งว่าคักแล้วบัดจับน้ําเทียงในี่ห่วยเี่ยวไปรีบเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ กระตูไม่ชวนนิยุกขึ้นไม่ได้นี่เนาะทางได้แล้วไงทางได้ที่มันบดีเท่ากันสิบเอ็ไปแหละเซาชีวิตใหม่ๆเลยเซียวชีวิตใหม่ๆทางมันบดีเท่ากับสิเว้นไปเซียวตัวมันดีๆกับครอบครัวกับชีวิตยังลูกเตาเอาชีวิตตัวบดีมันกะ สิว oh. ่างยังไงมันสีบปรใหญ่สีบปรมีเงินมีคำนามูหน่อใจแบบบปรมีประโยชน์เท่ากับตั้งรักได้โฮจักแล้วว่าตัวได้อยากเป็นประโยชน์กับเฮาเอาเป็นไงเสียตะกี้บูฮ er okay. er ู้ว่ตะกี้ตะกี้บูฮู้และบปรมีลูกบปรมีเมียแล้วกโปรมีคนอธิบายเลิกได้เดี๋ยวนี้เลิกยังเลิกได้เลิกยังกะเลิกได้ย้อนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นน้ำอยู่ว่า เลิกอีกนะเลิกอีกยังก็ได้เลิกเบิดทุกอย่างว่าวกันไม่อยากว่าวกับผูยย้ใหญ่แทนว่าเลิกกันนะม,มันเป็นแนวน,นั้นอันนี้คือว่าเฮาเลิกเฮาก,กับว่าวเจงเฮาเลิกได้เฮาว่าวเจงคือเมียเขามาเฮาก,ก็ว่าวเจงมีความชุกอ,อันนี้คือว่าเบาค่ำเบาแมตเบาตาเคยตอบตอนคุดมะพริกกนันเราว่าเออบ่มักในแนวน,นั้นทางบอดีกับแม่ความเล่าแล้วก็เคยบุญ่นเคยถาม เล่ากับว่าแจงๆเลยคือว่าเจ้าลินเจ้ากินบเฮากับว่าลินกินเฮากับว่าสัตว์สื่อเจ้าปลาได้บอสทีกี้ยังกินหมดเลยเฮาสิตดว่าเนี่ยได้เฮาคิดว่าเจ้าปลาได้เฮาไปจ้กแนวตอบไปเจ้กแนวตอบคือว่าแล้วได้เราทานลหน่อยเราให้เฮายากินเฮาคิดถูงมึงเอ้ยอยาสิช่ที่กี้เห็นเจ้ากินบมดทีกี้สิมีเบาบ่าวตากับเอ้ยบุญ บอกตัวจริงเลยเฮาก็บอกตาปูน <Wars> ันเฮาจักอืมแต่กี่ไปเลยเลิกบนนเลยเลิกอืมนั่นแหละเนาะท่านบ่กะบ่ปะเฮาบ่กเว้านีเนาะอืม อย่าว่าได้ปลาตอนี่ต่อไปเอาอีกเนาะเมนเมนบอกเขาตัดตัดขาเลยด้วยตัดสินใจว่าปลาอย่างปลาอย่างฟรักผูใหญ่เพิ่นมาดูเด็กเข้ากัน็นเพื่อตัวเองบ่วนเพื่อเจ้าของบ่เพื่อเจ้าของกับเพื่อผู้ใหญ่เข้ากันยำเพิ่ว่าไงไงยำเพิ่อยำไปวาเนี้ยยำไปว่าเขาเอาเกียริเพิ่อนะา แต่ก่อนก่อนหันเอวยบุญนและถามนี่คือว่าเจ้าลินเจ้ากินเฮากระเราก็ถามโะแล้วได้เฮากระตอบให้เราไ่ได้บ่ตอนนั้นเฮากระตอบให้เรากินเระหว่าเป็นอันแล้วเฮาเชือบานั่ได้เหรอเออโอ้ยปตาเสียทานตรงนี้คือว่ามันบดีเราอ่ะเออข้าวกระเปิดเปิดน้องเนาะอุญยอุ้พร้อมน้องเนาะเปิดพรอมเลยตัวใดที่ว่ามันตัวใดที่มันเปรี้ยเพรี้ฮันมีคนอันนี้น้ำนี่ เป็นน well ้ำกิจใจบางต้นดอกแต่แต่ว่าแต่ว่ายังไงถ้ากระทบเนี่แปลกไหมบ่มันขึ้นชุงๆบงบานขืเอองานขึ้นบ่เมียมามันรูปที่เนาะแนี่เบิกขึ้นอย่างชุูงว่ะเออมันมันรูปเชี่วต้อิ่งบ่ชีวิตใหม่ยังวงฮะชีวิตใหม่เอาแตนแนวมาใหม่ตัวแรกบนขาาะปะาเพื่อเบาเส้นเพื่อเบาเล้าเพื่อยากเสียผลัก้ใ้ไ่ ข้าคือแบบเพิ่นตัดให้ปะเลยตัวข้าเคยกินในบ้านเมืองถือว่าคือยานะยาสูบยังยังอะไรคือว่าข้าปะแล้วข้าบอกกินขั้นข้ากินข้าบอกกาแสดงบอกนี่นี่ในโทรศัพท์ดีเห็นเห็ุได้เนาะออืบอกแลยข้าวเห็นเห็ุได้ก็ดีโดยข้าวประจักรแนวตอบประจักรแนวตอบคือว่าอ้าวเพิ่นถามแบบนั้นคือว่าประจักรแนวตอบคือว่าตอบ ตัวเนวตอบคือว่าปะคือว่าแล้วอันนะ้นแต่เหิงเหิงเลยบุญท่าแต่ก่อนนั่นน่ะยังบุท่านได้เฮาปะแล้วตอนนั้นแต่เพิ่นตามเติมเลยเฮาก็สว่างสว่างโอมีทางออกนี่เราถามถามโดดหรือว่าเบาเบาเบาตาเนาะเราถามเออเฮาก็คั้นเบาโตนั่นน่ะคือว่าเฮาอธิบายแต่เบาดาวดาเฮาบ่ฮู้นะ บางคนคิบว่าโหมันเป็นคึกอานารนะบ๊วแม่นห้เพื่อนเราเขาก็ดีใจขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยบุญทีถามเรื่องยาบอกยาบ้าให้เอากินอาไรเตะตอนนี้เอาปะเอากาแสดงเอาใช่อยู่เนาะคะแนนปะได้นะเนาะเออขอบคุณเอ้ยบุญเ้ยที่ให้คำตอบเขาก็บรรจังแนวตอบไม่ตีว่าอ้าปะเสียขรบคุใหญ่เพื่นกับบุญมักดอกเมียเขากับบุญมักลูกเขากับบุญมักเออวุ้ยไผ่มักไปอีกส่วนหนึ่ง สาธุหายอยู่ดีมีแห้งเขากับปะย่อนเราทำคั่นพามให้เขากับบ่มีแนวตอบไม่ใช่ว่าปะอะไรบ่มีแนวตอบคั่นถามเนาะกินไปจะได้ยังว่าฉันเออมีแต่ว่ามันดีว่าเจ้ากินว่าฉันโดยเนยคิดได้บาดทีนเนาะกับเอาตาตอนอีเบิ่งมาพลิกค่ะเขาปะาแล้บ้านนี้ไมีแต่ว่านี่กับคั่น่าฝนตกพายลุงหาแนวมา เนี่ยมามงว่ายปูนเดี๋ยวนี้ฉันโว้ยฝรั่นมือฝนลงมืออันเทถือเนอะโุ้ยแข็งหมดเลยแข็งหมดเลยเนาะเนยฝรัองก็โอ้เนาะห้องก็ไม่ไม่ตำเหมืนนี่อันนี้ฮะอาส์ีเอาพะยางเลยพะยางดำพะยางนะเขาว่าสีเอาพะยางดำแล้วก็สีเอาตัวนี้ตัวนี้มาแอมเป็นยังแอมบอลอันนั้นเนาะแอมตัวไหนแอมเป็นผ้าแอมเนาะ เออก็เล้ตเจ้าแล้วบานนี้เน่ยดมันสีคักเน่ยแดมันสีคักสีนี่เห็ดเอารถเนาะแบงนี่ย้องัดข้าวเียวเขน็ดเอานี่แดมันสีคักจบสีงานมาจัดการรถนะเอาพยางมายืมยางเล่น้แม่กินยืมพะยางหนุเน ขาดแล้วแบนี้อยู่กันอีกอยู่กันหกคนหคนเจ็คนเจ็ดคนหกเจ็ดคงมนก้มเล่าแหละเอ่่กรคืน่อะมแล้วในชูงแล้วบ้านี่กันอุ่นร้กันูนองชูงแล้วโยกขึ้นตะกี้ต่ำมาลิ้องเ ตาม่ไมีเทเดียวเนาะ ó, บัดเทศนี่ชูงคาก้าบ uh ัน huh. uh ี huh. mm ้เออผุนโอ้พ mm ี hmm. ่ได้ต er> right ัวจ right. ังม no ันพี่น้องเลยอืมานขมาตามด้สตวลังกับอะไรอมแนแลตะกี้ตามไม่ดีตะกี้เเียงับเียงกัลงอมันเพียงหัวเขานะตะกี้เนาะวันนี้พอดีเพียงกลังขาพอดีพอดีบัดนี่เออ ตำลายกันดูเนาะกับเทินลายกัแมงวันลายแมงวันลายเลยเนาะเยาะมันเปียกมันชุ่มเนาะอันนี้อันนี้นีเพื่อนรถเพิ่นนี่เนาะอันนี้รถเพิ่นไงได้เลยรถแต้เฮายเราม่ได้มีรถจักษ์ไม่ได้มีรถไทยอย่างได้รถจักษแต่ผมมีปัญญาสื่อนี่โดยโดยแหน่เรืเพื่อนเลือซานก่อนจังไงมันเนาะเลือกนะโดยบางทีบางที่คิดมาหาได้กัโยมันก็ได้แล้วเนาะอ่ามีเพื่อนมีซานอยู่แล้วเด้ ແລະກະທີ່ जमाने ມ so so no, ີຄວາມສຸກສ uh, no. uh, ໍານີ້ບ່າລາວບ່າແສນບ່າສາລີເອົາຫຍັງໂດຍໆໆນະກະບາງວິທັກນັຕບນວັຮດຮັດນດວ່າຮປໍນມີຫຍັງຮັກຮັດພີບຍັງເພິຂົນ พอ่อเรี่วดีรถนั่นชงดินเพิ่นก็ปดไปเป็นห่อเป็นผอดเป็นห้อมไปให้ครบใช่ไหมพี่น้องเนาะเป็นไมมเป็นยังเนาะแค่นี้แต่ฝนยังมาตกพี่น้องเนี่ยฮิโดะบึงและยันปวกยันยังขึ้นเนาะถ้าเกิดเราปวกขึ้นนี่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะเรียบร้อยแต่ว่าเกิดเราปวกขึ้นนีน no. euh. ่เป็นไมมเป็นยังนี่ก็รู้เ่าแล้วพี่น้องเนาะมาบัดเดียวพ่อเลยเนาะ เออดูคักอยู่เนาะนี่น้ําไม้สํานี้ก็อยู่พี่น้องเนาะได้ขึ้นงามเบยนี่เนาะอ่าพี่น้องนี่เบิดน้ํไม้นี่กอดจักพี่น้องเนาะปลายล้านพี่น้องเยเนบกลัวเนาะ เป็นต้นเสาต้นยังกะคือบริเวณว่านและพี่น้องเนาะไอ้เลี่ยวผืนพี่มาสิกไปยังทีนี้เราก็เราไม่มีเล็กมีลวดเสียบจัดสินเลยพี่น้องเลยก็ไปตามมีตามเกิดดีชื่อเนาะที่แหละมันหยุดนิ่งอะไรบัดเนาะอย่างไรคือว่าพี่น้องเนาะอ่าเรื่องบาลซิงพี่น้องไอ้เรื่องบาลซิงกะหลายคนกะว่าเนาะหลายคนเพิ่นกะว่าอย่างไรเละพี่น้องเนาะ าลอกื่อนลแล้วแหละเบอยกให้เราอยู่โว้ไปชนพี่น้องเลยย <g ül üyor> ากที่ว่าอย่างไดแล้วพี่น้องเนาะอัน้นี่คือเบียดว่าแหละเนาะอยากให้เรา,นาเหนามื่อนอยากให้เรามาขึอนแหละอยากถามไทยกับเราพี่น้องเลยว่าเราตั้งเียอย่างไดเนาะบางทีเราสิอยู่หรือว่าเราสิไปแบบว่ารีรอนเนาะอยากถามบางเร่าพี่นอ้องเลยพี่น้องถ้าเกิดเราหูว่าเออค่อยสิไปแล้วหรือว่าค่อยสิอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าสิอยู่เขากะ เอาไปแจ้ให้เนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้คือเปลี่ยนลูกเจ้ไหมแต่บบมีโอกาสได้พ่อกับเราเลยพี่น้องเนาะมีจะไปก็ไปไปแต่ละเทือนะโบเคยพ่อพี่น้องเลยเราบ่บอยู่พี่น้องเนาะจักจักเราไปใส่กันแท้พี่น้องเลยหลาหลา่คนกว่าเออ่อนไปนอนอยู่เทียงให้เทียงหน้าเนาะชาวบ้านชาวเมืองพี่น้องเลยแล้วก็เห็นให้อเจ้าของให้เจ้าของหน้าน่ะแตกตื่นเนาะแตกตื่นแตกตื่น พี่น้องเอ้ยเพราะว่จาจะคนมาแต่ใส่เนาะไอ้ลุงตุงนั่งฮุบเครื่องฮุบของไปคําใส่เนาะหันเนาะ,ะแต่ก็เรื่องัอนไฟเสลาเซีวเนาะ,ะไฟเสลาเซีวนี่ก็หลายคนพี่น้องเนาะหลายคนก็สงสัยเนาะสงสัยว่าพี่น้องเนาะเรื่องไฟเสลาเซีวบวแบสิ่งนี่หลายคนสงสัยว่ามีมือที่สามบ้างัช่เนาะทุกคนแต่ว่านี่จากมือที่สองที่สามเนาะออดพอซางเนาะไทยฮุบมากนะ่ะ ยุนเฮนพุ่นละเนาะไพโซลาเซลล์นะพี่น้องไอ้น้ำถงอองแล้วนะน้ำถงกระสอบเปะแล้วนะเห็นเราใส่นั่นไปเนาะฮุบไปดุงตุงนั่งเนาะเราเอาไปขายหรือว่าเราเอาไปใต้เนาะพ่าทางเขาก็ยังมีโอกาสได้พอกับเราพี่น้องเลยแต่ว่าจากจากการสันทิจานเนาะหรือว่าจากธุรกิดหลายๆคนกว่าเราเอาไปขายพี่น้องเนาะเอาไปขายเอาไปขายแล้วไปชื่อม็ดน้อยแหละเนาะไว้ั่วนจะ แต่ความจริงไอ้แจ๊กแบบใดเนาะแต่ว่าเป็นยังจะว่าขายนี่หนึง่งพี่น้องเอ้ยเห็น,เห,นเห็นเราเอามางัดเอาอีกนะพี่น้องเนาะพอตัก่อนนะทั้งบาซารีเอามาต่อแล้วออกมาตอ่อแหละออกมาต่อแหละไปเมื่อนั้นมันโเห็นเนาะพี่น้องเนาะมันเวียนเลยคิดว่าเราเอาไว้พี่น้องไอ้บัดที่นี่เราหู้ว่าตัวอันทั้งบาเวียกับบาเซนเก็บไว้เมื่อนั้นแะแต่เรามางัดเอาพี่น้องเนาะอ่าถ้าเกิดว่า เราบอกไปขายแหละตัวนั้น,เ,นเราจะเอาไว้เ็ปยังเราคือบอัวไตแล้วามางเอ่ะยังตัวนี้ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะไปแต่พี่น้องเนาะทางหมูบริเวงนี้ที่ขอตัวลำลาสะก,ก่อนเนาะพอเวลานาทีกันยื่ยาวพอสมควรแล้วเนาะอ่ะลาก่อนพี่น้องขอบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส้มเด้อพี่น้องเด้ออสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย